ตรงนี้เลยนะฮะ
ไปไหนทางนี้ โอ้โหเราก็เล่นตลกอ่ะ
น้องเล่นตรงกลางจ้า
เราก็เล่นตลกซะด้วยเราอ่ะ ไปไหน
ฝากน้องด้วยนะคะ
พี่ป้อม
น้องกลัวเลยมีอะไร
ผมไม่มีอะไรครับมา
พี่เจฟโทษนะ อันนี้คือ
ไม่รู้แปล
ไม่เป็นไรหรอก
โอเค
อ่ะห้าสี่สาม
ยินดีกับคุณเจฟนะคะกับรางวัล
สองหนึ่งยินดีด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อก่อนเลยครับผมก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดครับผมก็หวังว่าจะสนับสนุนต่อไปครับแค่นี้ครับ
นักร้องนัก นักร้องชาย
ครับผม
ไทยสากลยอดเยี่ยม
ครับผม
เอาว่ะ รางวัลนี้แบบโอ้ยมีความหมายกับเจฟ
จริงๆมันมีความหมายตรงนี้ว่า เรา เราเหมือนได้เห็นว่าเพลงมันทำงานกับคนมากแค่ไหนอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ารางวัลของผมเนี่ยถามว่ามันเป็นผลงานที่ดีไหมผมเชื่อว่าทุกผลงานมันดีเสมอหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นแค่ได้รวมร่วมไปอยู่ใน nominate กับหลายๆคนคือเพลงทุกคนดีมากแต่ว่าสิ่งนี้มันเหมือนเป็นเป็นการบอกผมว่าเพลงของเรามันได้พูดกับใครหลายๆคนแล้วก็มันแบบเออเหมือนได้ reach ไปนี่หลายๆคนจริงๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่มันเป็นการันตีตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆ
ซึ่งเพลงเจฟก็เป็นเพลงที่แบบเราตั้งใจทำออกมาด้วย แล้วก็ตอบแทน
ขอบคุณจริงๆครับ
หลังจากนี้จะมีแบบว่าโปรเจกต์อะไรของงานไหม
ผมฝากซีรีส์ผมได้ไหม
ได้สิ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันไหม อะไรอะ
เอาจะไปเจอกันที่ไหน
<laughs> ผมผมไม่รู้ผมดูดอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าก็ฝากซีรีส์ผมผมกำลังทำซีรีส์อยู่ครับผมก็
เมื่อไหร่นะ
เอ่อเดี๋ยวจะมีประกาศอยู่ในตารางเร็วๆนี้เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นกันครับผม
เออ อันนี้คือซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยเนาะ
อ่าใช่ครับคือซีรีส์ผมผมเรื่องนี้ผมเป็น Executive Producer เองแล้วก็ลงไปอยู่ใน part ไม่ว่าจะเป็น writing part ทุกๆอย่างเข้าไปดูหมดเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยนางเอกเขียนบท
เขียนด้วย exec ด้วย
โอ้
เข้าไปห้องตัดด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูแบบทุกๆอย่างให้มันออกมาดีเพราะว่าไม่มีอะไรอยากทำเฉยๆ
นี่คือครั้งแรกครั้งแรกของชีวิต
passion ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันเป็นไงบ้างเออตอนนี้เข้าไปอยู่
ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าใครแสดงเป็นอะไร
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าพอรู้ว่าใครแสดงจะต้องตกใจมากแน่ๆหวังว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใครอาจจะอยู่ในนั้น
เอ้าแล้วตกใจแค่ไหนที่บอกว่าตกใจมาก
ก็รู้ว่าเฮ้ยอาจจะมีเจฟ ซาเตอร์หรือเปล่า เราน่าจะรู้แล้วแหละ
ต้องมีสิต้องมีสิเออ
ครับผม
แล้วคนอื่นๆก็รอรอประกาศใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่รออีกนานแค่ไหนคะ
อีกไม่นานครับผมวันที่เท่าไหร่นะ วันที่วันที่สิบห้ามี
มิถุนา
วันก่อนหน้านั้นโปสเตอร์วันที่เท่าไหร่สามครับวันที่สามครับผม
เซอร์ไพรส์เบอร์ไหน
เซอร์ไพรส์เบอร์หนักเลยครับใช่ผมก็เซอร์ไพรส์ด้วย ใช่ผมก็รอเพราะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นคือผมมันไม่รู้ว่าเอ่อโปรเจกต์เนี้ยคนจะแบบรู้สึกยังไงจะแบบเอ่อ support อะไรยังไงไหมแต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณว่าเอ่อที่มาถึงตรงนี้ได้เพราะว่าทุกคน support จริงๆแล้วก็หวังว่าจะชอบกันในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเอ่ย
หรือว่าเพิ่งเริ่ม
ก็ เป็นเป็น initial stage เป็นเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มครับผม
แล้วลงทุนเองด้วยปะ
ตอนนี้โดน กับ pilot ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่ง ครับผม
เยอะยัง
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
เออเพราะว่าเราทุ่มทุนสร้าง
ครับ ใช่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 เพราะอยากอยากให้มันออกมาเป็นแบบที่เราคิดเลย ไม่อยากแบบกักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันควรจะเป็นแบบที่เราคิดไว้ว่ามันควรจะเป็นแบบ
มันจะออกแนวหนังไหม
ผมอยากให้มันเป็น cinematic มีความแบบรู้สึกว่าเออมันมีความดูเหมือนดูภาพยนตร์อยู่ แต่เป็นภาพยนตร์แบบเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
มันกี่ตอนนะกี่ตอนเอา spoil หน่อย
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
วางแพลตฟอร์มยังเจฟ
ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
ยังเหมือนกัน
อ่ะหรือให้โอกาสขายลูกค้าได้เลยนะคะ
ครับผมก็ใคร
เราก็ได้เลยเนาะ
ครับผมใครใครตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แบบว่ามีคุยคุยครับผมสำหรับใครที่แบบสนใจในตรงนี้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้กับทีมงานสตูดิโอซัตเทิลครับผม
เออ
กับเบื้องหลังผู้จัด
ครับผม สปอนเข้าได้ครับผมก็เป็นผู้จัดท่านหนึ่งแล้วก็เป็นผู้เล่นท่านหนึ่งด้วย
เออ เออ
ครับผม ครับผมฮะ
โอ้ยจะเก่งไปไหมครับคุณค่ะ
สนุกครับผมว่ารู้สึกว่าอยากทำเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากเลย
อะไรมันเป็น passion ที่ทำมานั่งทำ
คือผมมาชอบดูซีรีส์ดูภาพยนตร์อยู่แล้ว มันมันมีภาพในหัวเราว่าอยากอยากทำงานของเราออกมาเป็นไง มันเหมือนการ produce เพลงฮะ
เออ
อันนี้ produce เพลงมาแล้ว ลองมา produce ซีรีส์ดูบ้างดิว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไร
ขออย่างเดียว
ขอนอนอ๋อ
แนวไหน
ผมว่ามันเป็นแนวที่ โอเคมันมี part ของความเป็น
อ่า
thriller มันมีความเป็นของมันเป็นแฟนตาซีนิดนึง มันมี part ของความเป็นแบบ เฮ้ย มันไม่ได้ตึงขนาดนั้น มันมีความ relax ด้วย ความ romance ความ comedy อะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามดีกว่า
นี่นักแสดงต้องแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยได้ปะ
ไม่มีครับ เป็นเป็นภาษาไทย แล้วก็เอ่อแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะ relate กับใครหลาย ๆ คน เพราะว่าผมมองว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่เอ่ออยากให้ไม่ว่าใครก็สามารถดูและสนุกกับมันได้
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ที่เรามองว่าจะขายต่างประเทศด้วย
เอ่อผมจริง ๆ ผมมองว่ามันเป็น global อยู่แล้วหมายถึงว่า ไม่ได้มองว่ามันควรจะเป็นที่ไหนที่หนึ่งผมรู้สึกว่า world world stage ก็ผมหวังว่ามันจะออกไป
มัน challenge ตัวเองเยอะไหมกับการที่ทำอะไร
challenge มากเลยครับผมผมไม่คิดว่าผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้แล้วมันเร็วกว่าที่คิดไว้มาก
อ่าฮะ
เอออยู่ดีๆแบบมันผ่านไปเร็วมากแล้วอยู่ดีเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง แต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมัน มันสนุกอะแล้วเราทำด้วย passion ก็คิดว่ามันจะออกมาดี
แต่หนังใหม่เราก็กำลังจะออกนี่เพราะว่าโปสเตอร์มาแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
อันนั้นก็ว้าวมาก
อันนั้นก็น่าจะว้าวนะครับผม ก็หลายๆเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะ ไม่รู้ว่าหนังเกี่ยวกับอะไร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะอยู่ในสวนทุเรียนรู้อย่างเดียวตอนนี้
ผมยังรู้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเผลอพูดพูดออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ครับผมแต่ว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเก่งมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทุกคน
<laughs>
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ message ของเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส เนาะผมว่ามันจะได้พูดแทนเอ่อใครหลายๆคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ว่าใน message ที่แบบเป็นจริง
ก็รอเนาะ
ครับผม
ถ่ายจบไปแล้วเนาะ
เรียบเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยโอเคขอบคุณค่ะเจฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอาพี่ถ่ายรูปก่อนลูกอ่ะนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะคุณกล้องนี้นะหนึ่งหนึ่งสองสาม
เรียกเต็มยศเลย
กล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม เจฟเจฟกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม เจฟกล้องนี้นะคะ
ใช่ไม่ตาม
ไฟมันลงมา
สองสาม
ใช่มันแบบสะท้อน